สามรอบอีกรอบอีกสองรอบ
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
อ่ะน้องมารีเป่า
Happy birthday
อุ้ยอย่าเพิ่ง
อ่าขอให้นะบิ๊ก
อุ้ยอย่า
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเป่าอย่าเป่าอย่าเพิ่งเป่า
เพิ่งเป่าอย่าเพิ่งเป่าเดี๋ยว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 ให้น้องมา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว
รีเป่า
อ่า
เดี๋ยวหนูหนู
ด้วย
ให้น้องมาเรเป็นคนเป่าค่ะ
ขอ ขอให้นะบิ๊กมีความสุ
ให้ตัวได้ด้วย
อ่าให้น้องมาเรเป่า
ข
ขอบคุณค่ะ
มากมากๆ มีเงินมีทองเป็นคุณแม่ที่ดี
ค่ะ สาธุอุ้ย
โตโน่
เป่าที
ของน้อง
ล่ะตัวใหญ่
เดียวหมดเลย
มารีนะคะ
ให้เป่า
หนูหนูไม่ได้เป่าตัวนอนเป่า
นนนน
นุ่นอย่าเพิ่งเป่าลูก
หนูได้เป่าแค่
โอเค โอเคเอาพูดไปเรื่อยๆ
นนท์อย่าเพิ่งเป่า
พูดไปเรื่อย
เอาไปกินไปกินออกอวยพร
อ่าอวยพรอวยพร
ให้น้องบิ๊กมีความสุขมากๆนะลูก
อวยพรใคร
อวยพร
ๆ
ก้าวหน้าในหน้าที่การ
น้อง
แล้วแล้วต่อไป
งาน ได้
ขอบคุณค่
พี่โต้
อาจารย์สามเร็วๆเอา
ะ เขามาไลฟ์สด ค่ะ
อ่ะพี่โตโน่ต่อไป
ออก
ก็เป็นลูกที่ดีของยายออก
ร่ำรวยมีเงิน
อ่
อย่า
แล้วก็เป็น
า
เถียง
แม่ที่ดีของหนูมารี
อ่าโตโน่
เป็นภรรยาที่ดีของสาม
อันนี้ไม่เอาหรอกีค่ะ
โอ้เป็นดีอยู่แล้วดีอยู่แล้ว
ดีอยู่แล้ว
ต่อไปหนู
ใช่และของครอบครัวทุกคนทุกคนเป็นที่รักของทุกคน
ใช่ไหม ขอบคุณค่
อ่
ต่อ
ะ
าเป่าได้แล้วจะได้
ไปใคร
ต่อไปโตนนโตโน่
ให้สมาชิกเป่าบ้าง
เออไม่ได้เป่า
ก่อนโตโน่ก่อน โตโน่พูดก่อน
เออสงสารเนาะ
โตโน่พูดก่อน
ขอให้นาบิ๊กถูกหวย
โอ้สาธุ
เออเก่ง
อันนี้
โต
เก่งเก่ง
ชอบอยู่
นนท์ล่ะ โตนนท์ไม่อยากฟังโตนนท์
เออเจ้านนท์พูดอ่ะ
โตโน่ขอให้อะไรอ่ะ
ขอให้นาบิ๊กมีเงินหนึ่งหมื่น
โอ้
แน่ล่ะคะ
นาบิ๊กรวยเลยคนนี้
คุณแน่เหรอคะ เออหนึ่งล้านได้ไหม
ขอให้นาบิ๊กแต่งตัวสวยสวย
โอเค
อ่า Happy birthday
Day to you
อ่าเป่าค่ะเป่าเป่าไม่ได้เป่า
มารีมารีเป่าให้น้องมารีเป่าก่อน
เดี๋ยวให้น้องมารีเป่า
จุ๊
เอาเป่าอีกเป่าอีกเดี๋ยวได้เป่าอีก
มาดิลูก
เป่าด้วยลูก
พูดเลยพูดเลยอันเดียวอันเดียว
อัน
อันเมื่อกี้
ใครช่วยเป่าวะ
อันเดียวช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ฟลุก อันเมื่อกี้ฟลุก
สู้
เออ
เปิดไฟได้แล้ว
หนึ่งก็เป็นแหละ
อ้าวมาได้ยิ้มหวานสิลูกมาได้ยิ้มหวาน
หนึ่งก็เป็น วันเกิดเด็ก
มานั่งอ้อยเต้นมา
ไม่ยิ้มหวาน
ไม่ยิ้มไม่ยิ้มเลย
นั่ง
อ่า ทีนี้ใครจะเป่าอีกคะ
พอแล้วเขาโตแล้วเขาโตแล้วเขาไม่ต้อง
พอแล้ว
ประตูแล้วพวกนี้เขารู้ภาษาแล้ว
หรอก
อ่าเอามีดมาปาด
อ่าเดี๋ยวเอามีดมาปาดก่อนนะคะ
โอ้หนูอยากกิน
ไหนมีดมีดมีดปาดเค้กมีอยู่
หน้าตาซีเรียสมาก
ช็อกโกแลตนะ
เด
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ
เดี๋ยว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 ใจเย็น